สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเก๊ก็จะพามาดูแม่กรีดยางนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องจ๋ากรีดยางจ้ะกรีดยาง เลยบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้เพราะว่ามันหน้าแล้งนะจ้ะมันกรีดได้ทุกมื้อก็สิมากรีดให้เบิ่งเนาะนี่เนาะนี่อันนี้เขาเอิ้นรากท่อน้ำยางเนาะจ้ะแล้วก็ตอกลิ้นยางมันนี่หน้ายางก็จะมีแผลแน่เนาะจ้ะเห็นบ่ใบยางมันเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องจ๋าเห็นไหมนี่ใบยางมันเหลืองถ้าเกิดว่ามันร่วงมันมันหล่นเบิดเนาะเขาก็สิปิดปิดหน้าไว้ประมาณสองเดือนเนาะจ้ะสองเดือนสิปิดหน้ายางก็คือบ่ได้กรีดยางก็จะบ่มีรายได้เนาะจ้ะเนาะสองเดือนอีกสองเดือนนะจ้ะนี่ก็บ่ฮอดเดือนหรอกแล้วก็มันก็หล่นหมดแล้วแหละช่วงนี้ก็กรีดยางไปก่อนเนาะก็ได้ถ่ายคลิปมือละคลิปหรือว่ามือละหรือว่าสองมือคลิปเนาะจ้ะสองมือเทื่อจังซี่แหมพี่น้องจ๋ามันยากเนาะอยากสิเฮ็ดให้เบิ่งมือละสองสามคลิปพู้นแหล้วมาเบิ่งใกล้ๆลูกนี่เวลากรีดนี่เห็นไหมแล้วก็กรีดบ่งามดอกพี่น้องจ๋าหน้าต่ำมันปวดหลังเนาะกรีดซ้ายเพราะว่าหยังไปเร็วก็บ่ได้ย่านสร้างเนาะจ้ะไปไวก็ย่านสร้างให้น้องเฟียดมาเฝ้าให้น้องเฟียดมานำมาจนเช้าแล้วเนาะอันนี้แปลงติดบ้านไออีกแปลงหนึ่งอีกแปลงหนึ่งอยู่ห่างจากบ้านเนาะอยู่ห่างจากบ้านตรงนั้นก็จะไปช่วงประมาณตีสองตีหนึ่งตีสองก็แล้วก็ต้องไปหยอดดินไปหยอดอันนู้นอีกนะจ๊ะแล้วก็เที่ยงบ่ายทุกมื้อทุกมื้อแล้วแล้วมันก็ล้าเนาะพี่น้องจ๋ามันก็ล้ามันก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะหมู่บ้านบ่สบายนั่นแหละบ่สบายหลายมื้อละสองสามมื้อละขีดเตลิดตัวนี้ <laughs> เห็นบ่นี่ขีดเตลิดด้วยนี่โอ้ก็สิพยายามนะจ๊ะสิพยายามเฮ็ดคลิปให้ได้เบิ่งกันซุมื้อนะจ๊ะตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเก้าโมงแล้วเด้อพี่น้องจ๋ามันก็สิมีแผลนิดนึงนะจ๊ะเนาะนี่แหละคนทำงานมันบ่ได้บ่ได้สวยได้งามดอกพี่น้องจ๋ามันจะดำนี่แหละทำงาน <laughs> ตากแดดเนาะพี่น้องว่าพี่น้องว่า เอาสิหยอดแล้วก็เที่ยงบ่าย มันบ่ได้ได้ห่มเดี๋ยวนี้เวลาโดนแดดมันก็โดนโดนแดดเด้ แดดแห้งๆมันก็ เอาบ่อยู่เด้ห่มห่มไม้ห่มปลายยาง เวลาใบยางร่วงหล่นหมดนี่มันมันร้อนแท้เด้แล้วยางมันก็สิบ่ออกมันก็สิลดลงเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ยังได้อยู่ ยังมีน้ำยางให้อยู่ ถ้าใบมันหล่นน่ะเขาต้องปิดเนาะ เพราะว่ามันบ่มีน้ำยางให้แล้วถ้าบ่ปิดมันก็ กรีดได้อยู่แต่ว่ามันก็บ่ออก ใกล้ๆลูก บางคนเขาบ่เคยเห็นนกก็กรีดยางบ่งามดอกพี่น้องจ๋ามีแผลเนี่ยแหละ เห็นเกล็ดทายให้มันใกล้ๆนี่ หลายๆคนถามเนาะจ้ะว่า คือบ่ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นเนาะจ้ะ ก็นกก็กรีดแต่ยางเป็นเนาะ <laughs> บ่เคยเฮ็ดอย่างอื่นบ่เทื่อ แต่ว่ากรีดยางมันดีอย่างเนาะจ้ะบ่ต้องไปแบบว่าตรงเวลา อย่างเราเฮ็ดงานโรงงานจั่งซี้ เราก็ต้องแบบ เข้างานก็ต้องแปดโมงเป๊ะๆเขาบังคับให้มีโอก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะนี่คือบ่ต้องไง เรากรีด หกเจ็ดร้อยต้นนี่คนหนึ่งก็คนเดียวนี่ก็สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ สี่ชั่วโมงก็แล้วแล้วแล้วก็หยอดอีกประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมง เด็กน้อยมันแคะขี้ยางมัน ลิ้นยางติดไปกับขี้ยางหมดเลย ฟิล์ม ต้องลอกออกลอกออกก็ได้แผล แผลบ้านเบอะ อากาศก็บ่ค่อยหนาวดอกจ้ะ อากาศบ่ค่อยเย็นคือ ช่วงก่อนปีใหม่ที่ผ่านๆมา อากาศหนาว ทำงานมันก็เมื่อยทุกอย่างแหละจ้ะมันก็ต้องอดทนเนาะ อืมแต่ดีอย่างนกเจ็บจะป่วยนกก็เป็นคนอดทน บ่เฮ็ดก็บ่มีคนเลี้ยงลูกเนาะจ้ะเราก็ต้องเฮ็ดอดทนเอางานทุกอย่างมันอยู่ที่ความอดทนเนาะจ้ะ อันนี้มันบ่ได้ใส่บ่ได้ละลวดลวดขาด เห็นบ่นี่ <laughs> ทิ้งอย่างเดียว ทิ้งอย่างเดียว บ่แม่นยางนกเองนะจ๊ะนกรับจ้างเพิ่นแบ่งครึ่งกับเพิ่น ยางนกเองนกก็สบายดี <laughs> หลายๆคนเพิ่นก็บ่เข้าใจนะจ๊ะคิดว่ายางนกเองบ่แม่นเด้อจ้ายางนกรับจ้างเขา บางคนเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอันก็อย่าฟ้าวหนีเด้อจ้าเดี๋ยวนกสิไปไล่ตอบให้เด้อจ้าเด้อ บ่ว่าบ่แม่นว่ายิงว่าหยังดอกจ้ะ ก็คือว่า มันยากเนาะ ก็สิเห็นในเฟซนั่นแหละเห็นออนอยู่เห็นหยังก็คือว่า มันก็เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะเราก็เปิดเน็ตไว้อยู่แล้วก็บ่ได้เล่น เล่นบางเทื่อเล่นแหน่บ่เล่นแหน่ หน้าสูงสิหมดก็ดีเด้พี่น้องจ๋ามันบ่เมื่อย หน้าต่ำนี่มันเมื่อยเด้กี่นาทีแล้วลูก
เจ็ดนาทียี่สิบแปด
อืมน้องเกดกับปิดเทอมนี่แหละฮอด
วิ
วันที่สามสิบเอ็ดบ่เกด เขาว่าปิดบ่มีกำหนด โรคอันนี้ก็จักตอนใดสิหายดอกโอ้เป็นตาเบื่อหน่าย ถ่ายบริเวณรอบๆให้ป้าๆน้าๆดูหน่อยลูก น้องเกดเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องจ๋ามานี่ถ่ายรอบๆเลยลูก รอบๆก็มีแต่ป่ายางแหละพี่น้องจ๋าบ่มีหยังดอก ในป่าเนาะถึงชื่อว่าในป่า ป่ายาง ที่นกยูนี่มันก็มีแต่ป่ายางกับป่าปามเนี่ยหลาย กลางคืนก็ย่านสร้างเนาะไปกันระแวงหลอนไป เห็นบ่ใบเหลืองหมดแล้วทั้งนี้เหลืองเป็นสีๆมีเหลืองแน่มีเขียวแน่ ต้องดึงขี้มันออกได้ขี้ที่มันติดอยู่กับ หนายางไหมพี่น้องจ๋า เวลากรีดมันบ่เมื่อยดอกเวลาเมื่อยเวลาแคะสิ ลากหนักๆกระสอบหนึ่งกับสามสิบกิโลลาก ก็สิแล้ว ลากขี้ยางตอนไหนเป็นประจำเดือนทุกทีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มันเป็นเพราะว่าเราลากหนักบ่บุ ยังเป็นบ่หอด ยังเป็นบ่หอดสองอาทิตย์เลยเป็นอีกละ ทำงานหนักจังซี่เนี่ย ลวดผุเนาะ เบิ่งบ่ดีมันก็มีตะขาบแมงป่องเนาะ คนเพิ่นบ่เคยกรีดยางเพิ่นก็ว่าไปตาไปตะม่วนไปตะง่าย แต่ว่ามันบ่ได้กรีดง่ายเด้ต้องฝึก นกก็กรีดมาสิบกว่าปีแล้วแต่ก็บ่ปรับปรุงเจ้าของบ่เทื่อปรับปรุงมันกรีดเข้าแผลเนาะ ฝ่าวมันก็เข้าแผล ถ้ากรีดบ่ฝ่าวมันก็บ่เข้าดอกกรีดฝ่าวมันก็เข้าแผล ได้เล็กได้น้อยก็ทำไปงานสุจริตนะจ๊ะ งานสุจริต บ่ได้ไปโกงไผกินเขา รับจ้างแบบสุจริตนะจ๊ะ ตอนนี้ก็สิเก้าโมงแล้วมั้ง กี่โมงแล้วลูก
แป๊บหนึ่งนะ เก้าโมงหกนาที
อืม เก้าโมงละอีกสามร่องก็ กี่ร่องสามร่อง ตอกบ่เข้า ต้องเปลี่ยนลิ้นใหม่ อันสวนข้างๆบ่แม่นเด้อจ้ะคนละเถ้าแก่เนาะ สวนข้างๆที่มีขี้ยางคนละเถ้าแก่กัน อันนี้ของนกคืนแรก
นั่นสิบเอ็ดนาทีแล้ว สิบเอ็ดนาที
อ๋อโอเคจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้เนาะก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่เนาะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเนาะบ๊ายบายเนาะจ้า
บ๊ายบายค่ะ